อ่าน้องเทาเอาถั่วไปแล้วเหรอ เร็วจังเลยดูสิคะเอาไปไหนไม่กิน โอ้เอาไปฝังนะคะ ดูสิคะ น้องฝังฝังตื้นๆ โอ้ยแค่นั้นจะปิดมิดเหรอลูกดูสิคะ มาเอาใหม่ ตอนนี้เลือกเลือกถั่วอะไรดีนะ อ๋อเอาเม็ดเฮเซนัทค่ะน้องบอกกำลังเหมาะเจาะเลย มีเปลือกหุ้มด้วย ฝังไม่เน่า <laughs> เอาวิ่งหายไปเลยดูสิคะ หายแวบเลย หาไม่เจอแม่แมวพยายามจะเล็งหาน้องหายไปทางไหนเอ่ย ดูยากจังเลย น้องเร็วมากนะคะอ่ะอ่ะอ่ะเห็นเห็นแล้วไวๆนะคะ เห็นหลังไวๆนู่นนู่นนู่นอ่ะไปทางนู้นนะคะ ดูสิคะอ่ะไต่ไปโอ้ไปไปคนละที่กับเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ไปอีกทางหนึ่งอันนี้มาอีกทางหนึ่งอ๋อไปฝังเหมือนเดิมนะคะ ดูสิคะอ่ะไปฝังโอ้ยเพื่อนๆแอบมองเลยนะ รู้ตัวหรือเปล่าฝังแบบนั้นน่ะ เพื่อนๆก็มาขโมยเอาไปแน่ๆเลย น้องเทาเออน่าจะไม่ได้กินนะอ่าแม่แมวว่านะ เพื่อนๆต้องแอบเอาไปกินก่อนน้องเทาแน่เลยอ่ะขอบอก <laughs> ดูสิคะอ่ะอิ่มแล้วไม่เอาแล้วนะ น้องบอกเอาฝังแค่อ่ะสองเม็ดพอนะ <laughs> เอาแต่เอาพอตัวนะ ไม่เอามากนะ เอาสองเม็ดพอน้องบอกเอาพอแล้วจ้าแม่แมว เอาแค่สองเม็ดพอขี้เกียจฝัง ฝังไว้ก็ไม่ค่อยได้กินนะเอาเพื่อนๆเอาขโมยหมดนะเออไปแล้วจ้า